ในทางวิทยาศาสตร์อะสาเหตุที่แท้จริงของโรคฤิสีเดือนพวันก็ยังเป็นคําถามที่ถามกันอยู่เลยค่ะว่าจริงๆแล้วเ,เกิดจากอะไรค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะในวงการการแพทย์อาจจะมองเรื่องปัจจัยเสี่ยงมากกว่าเพราะปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเราทราบค่อนข้างจะแน่นอนว่าแบบหนึ่งอาจจะเกิดมาจากการเสื่อมสภาพของเนื้อเยื่อรอบๆร,รูทวันหะนักเพราะว่าจริงๆอะค่ะรูทวันหนักเราเนี่ย มันไม่ได้แบบเป็นผิวเรียบนะคะ <ừ> um. คือถ้าลองทําเข้าไปอะคะ่ะมันจะมีผิวโุ่นหัแล้วมันจะมีก้อนนูนอยู่สามก้อนตรงรอบๆอบผนังเขาเรียกว่าเป็นเบารองแล้วเบาะรองตรงนี้ค่ะจริงๆเขาจะทําหน้าที่เหมือนเป็นหูรูดอะคะ่ะมีกันอยู่สามก้อนก็เ,เหมือนแบบคอยปิดไม่ให้มีอะไรั่วไหลออกมาเนาะ,ะ <ừ> um. แล้วลิสีดวงทวารภายในอะคะ่ะส่วนมากมันจะเกิดจากการที่อยู่หนึ่งในกลุ่มก้อนตรงนั้นอาจจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อาจจะเนื้อเยื่อเสื่อมสภาพเริ่มมีอาการพองโตแล้วก็ย้อย จะทาให้เออย้อยลงมาเรื่อยๆจนออกมาพ้นหูรูดของดูทวันน่ะแล้วพอเวลาพูดถึงการนั่งนานๆหรือว่าการเบ่งอย่างเงี้ยค่ะในคนที่เป็นโรคลิสีดวงคือมีการไหลเวียนเลือดที่มีปัญหาหรือว่าเวลาผู้หญิงตั้งครรภ์อย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็เป็นการเพิ่มปัจจัยเสี่ยงการเป็นโรคลิซี่ดวงเหมือนกันนะคะเพราะว่าความดันในช่วงช่องท้องนะคะก็จะเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเวลาการเบ่งการยกการเพิ่มความดันช่องท้องจะทําให้เลือดเหมือนแบบมันคั่งอยู่ใน ในก้อนฤทธิสีดวงนะคะก็อาจจะพุ่งท้องออขึ้นมาได้แล้วแบบน,นี้หลายๆคนที่กําลังดูรายการของเราอยู่นี่ยนะคะอาจจะรู้สึกเกิดความกังวลใจแล้วก็สงสัยว่าอาการขัางต้นอาการต่างๆเนี่ยเอ๊ะฉันอาจจะเป็นหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยเราพอจะมีจุดสังเกตอะไรเด่นๆได้บ้างไหมคะว่าเราเองเนี่ยอาจจะกําลังมีปัญหาในเรื่องของโรคฤทธิ์ดวงควานอยู่ะค,ะค่คะดรค่ะ ก็อ <Be> <manager> ันอ um ันอ่อันแรกอันแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดนะฮะเป็นระยะแรกเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีเลือดไหลออกมากับกับปุจจาระแล้วก็พอพรอเป็นเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเจ็บแล้วเกิดอาการคันบริเวณบริเวณก้นแถบนี้นะครับนั่งจะเดินจะเดินจะอะไรเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสะดวกส่วนส่วนถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดว่าไอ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 ตัวหัวมันยื่นออกมาข้างนอกแล้วนะฮะหรือก้อนที่ที่มันมันตันออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย อันนี้อันนี้ก,ก็ก็จะลำบากเลยครับเพราะเวลานั่งขึ้นมาเรานึกถึงว่าไอ้ลำไส้ส่วนนี้มันไม่มีอะไรปกปิดมันเอาไว้เนี่ยมันถูกเสียดสีมันก็ทําให้เรารู้สึกแบบปวดมากกว่าเดิมได้ซ้ําไปอีกแบบนี้แล้วเราพอจะมีการารักษาแบบแพทย์ทางเลือกนะคะที่ใช้สมุนไพรมีตัวไหนบ้างหรือเปล่าคะที่จะช่วยดูแลหรือว่าป้องกันการเกิดริษิด,ดวงทวารน,นะคะอันนี้ขออนุญาตถามลอตเตอร์นะคะนิดนึงค่ะอย่างอย่างอย่างที่ของบริษัทเราเนี่ยที่เรามาทําวิจัยแล้วเราก็ใช้ก็คือเราใช้พวกบรรดาโก นะฮะซึ่ง mm hmm. โ,กโกดมันมีหลายชนิดนะ,ะบางทีอยู่มีต้องเป็น9ชนิด10ชนิดนนโกดที่แมวโกดพุงปลาโกดเขมาแห้งไอสารไอสารเหล่านี้ก็มีความหลากหลายของสารสําคัญที่แตกต่างกันไปช่วยปรับสมดุลร่างกายให้เกิดการหลุนเวียนภายในร่างกายเนี่ยได้ได,ได้ดียิ่งขึ้นทําให้การกลับถ่ายดีขึ้นหร,หรือสารบางตัวนี่มันต่อต้านอนุมูลสละมันมันบางจึงช่วยทําให้อาการฤทธิ์สีดวงของเราเนี่ยนะ,ะมันมัน,ม,นมันเทาในทางที่ดีขึ้นนะครับ